สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ FC แม่เพ็ญกะมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของ 5 สำนักนะคะ ก็คือ แม่หลิวพารวย สุดใจพารวย แอดอ้อยพารวย พ่อเกรียง อาจารย์ไสวนะคะ มี 5 สำนักเนาะในคลิปนี้ ส่วนของตาปากน้ำโพและเขาฝากมา ยังบ่ทันได้มาเทื่อนะคะ แม่เพ็ญทักไปแล้วบ่เห็นเพิ่นตอบไลน์นะคะ ก็รอเบิ่งเนาะ แล้วก็ของสี่เซียนยังบ่ได้มาเทื่อเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดที่รอของสี่เซียนให้รอไปก่อนนะคะ ยังบ่ทันได้นะคะ FC ในคลิปนี้เฮามาเอาของ 5 สำนักเด็ดๆ แม่นๆ กันก่อนนะคะ มาเบิ่งผลฮานอยนะคะ ของเมื่อวานนี้เนาะ แม่เพ็ญเริ่มค่ะ แม่เพ็ญว่าจะแจ้งให้ FC ทางช่องทราบว่าเนาะ มี FC หลายๆ คนถามแม่เพ็ญว่า แม่เพ็ญมีธูปของปู่ศิลาบ่ ตอนนี้แม่เพ็ญมีแล้วเด้อจ้าเนาะ ผู้ใดที่อยากจะสั่งจองธูปเสี่ยงทายนะคะ ของปู่ศิลาเนาะค่ะ แม่เพ็ญสั่งโดยตรงจากลูกศิษย์ปู่อยู่ที่วัด อยู่ที่อุทยานธรรมเนาะ ที่คนที่แม่เพ็ญเคยไปเอานั่นนำเพิ่นนั่นแหละเนาะ เพิ่นทักมาหาแม่เพ็ญว่า แม่เพ็ญถามเพิ่นไปโดนแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่า โอเค เดี๋ยวจะถาม เดี๋ยวจะทำแล้วไปให้ปู่ทำพิธีให้เนาะ แล้วจะส่งมาให้ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว เพิ่นกะว่าปู่ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ เพิ่นจะส่งมาให้แม่เพ็ญแล้วนะคะ มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮือก็สิฮอดแล้วเนาะ มื้ออื่นเนาะ เพิ่นจัดส่งมาให้แม่เพ็ญมื้อนี้แล้วนะคะ FC เนาะ เพิ่นทักมาหาแม่เพ็ญพอดีเมื่อคืนนี้ค่ะ แม่เพ็ญก็เลยให้เพิ่นจัดส่งมาให้มื้อนี้แล้วค่ะ ผู้ใดอยากได้นะคะ ธูปเสี่ยงทายนะคะ ของปู่ศิลานะคะ ผ่านการปลุกเสกทำพิธีมาหมดแล้วเนาะ ก็อยากได้เพื่ออยากจะเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญเนาะค่ะ เบอร์เนาะ เบอร์ 065 341 8836 นะคะเนาะ นี่ค่ะ เบอร์นี้เด้อค่ะ FC เบอร์เก่าเนี่ยแหละเนาะ ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้ค่ะ ผู้ใดสนใจอยากจะจองธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะ กะทักไลน์มาหาได้ สั่งจองมาได้นะคะ รายละเอียดแม่เพ็ญจะส่งในไลน์ให้เบิ่งนะคะ รูปธูปนะคะ จังใดเป็นจังใดแม่เพ็ญจะส่งให้เบิ่งนะคะ เนาะ ราคากะบ่สูงปานใดเนาะ ค่ะ ผู้ใดสนใจกะอยากจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะ อยากจะพึ่งบุญบารมีปู่เนาะ ก็ทักไลน์มาได้เลยตามเบอร์นี้ค่ะ 0653418836 นะคะ ผู้ใดอยากจะได้ธูปเสี่ยงทายของปู่ศิลานะคะ ของหลวงปู่ศิลา ก็ทักไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยเนาะ ถ้าแม่เพ็ญตอบช้าก็ขอโทษขออภัยนำ เพราะว่าแม่เพ็ญเฮ็ดคลิปแน่ ทำงานบ้านแน่นะคะ ตื่นมากะเฮ็ดหลายๆ อย่างแนวเนาะ หมดมื้อซื่อๆ นะคะ กะอดใจรอแน่ แม่เพ็ญจะไล่ตอบไลน์ให้เด้อเนาะค่ะ เนาะ อ่ะ ฝากด้วยนะคะ ผู้ใด เพราะว่ามี FC ถามมาหลาย แม่เพ็ญก็เลยทักไปถามเพิ่นแต่โดนแล้วเนาะ เพิ่นเพิ่งเฮ็ดให้แล้ว เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งทักมาหาเมื่อคืนนี้นะคะ พอดีเลย แม่เพ็ญก็เลยว่าจัดส่งมาให้เลยเนาะค่ะ เนาะ แม่เพ็ญถามเพิ่นตะกี้เพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ เพิ่นบ่มีเนาะ เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดมาให้นะคะ ทำพิธีเสร็จหมดแล้วนะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลฮานอย นอยพิเศษบน เมื่อวานนี้ออกที่ 660 ล่างออก 67 นะคะ ส่วนฮานอยปกติบนออก 686 ล่างออก 31 นะคะ ส่วนฮานอย VIP บนออก 291 ล่างออก 31 นั่นเองนะคะ เสียดายแฮงค่ะ แม่เพ็ญลืมค่ะ เมื่อวานนี้ลืมบอก FC ทางช่องว่า เมื่อคืนวันที่ไปนอนหนองคายเนาะค่ะ นอนห้องเบอร์ 103 นะคะ แม่เพ็ญเอามาซื้อแต่ลาวนะคะ บ่ได้ซื้อฮานอย เสียดายแฮงค่ะเนาะ คันซั่นได้ฮานอย เมื่อวานนี้สองฮานอยเลย อู้ย เสียดายแฮงเนาะ เอามาซื้อแต่ลาวเลยเนาะ 103 เอามาตัดเล่นค่ะ 13 10 แล้วก็ 30 นะคะ เสียดายค่ะ บ่ได้เล่นฮานอยเลยเมื่อวานนี้ เสียดาย ส่วนของแอดอ้อยพารวย เมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวนะคะ ชุดวินมาด้วยกัน เพิ่มเติมก็คือ 60 เนาะ นอยพิเศษ 67 นอยพิเศษบนล่างนะคะ จับคู่ บ่ได้จับคู่ให้ แต่ว่าอยู่ในชุดวินมีเนาะค่ะ ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดรอง 13 หรือว่า 31 ของนอยปกติกับ VIP นะคะ ถ้าจับคู่ในชุดวินก็จะได้ 3 ฮานอยนะคะ สุดใจพารวยวิ่งรูด 7 เม็ดเดียว 7 มานะคะ จับคู่เข้าที่ 76 เลขออก 67 นอยพิเศษนะคะ แล้วก็ 06 เลขออก 60 นอยพิเศษเช่นกันนะคะ บนล่างนะคะ FC นอยพิเศษเลย อาจารย์ไสววิ่งรูด 6 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูด 6 ก็มา 3 ก็มาเนาะ จับคู่เข้าที่ 31 นอยปกติกับนอย VIP และ 68 นอยปกติ แสดงว่านอยปกติเด้งบนล่างนะคะ ของอาจารย์ไสว ฮานอย VIP ก็มาที่ 31 ล่างนั่นเอง อ่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ พ่อเกลี้ยงวิ่งรูดเด่น 7 8 9 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง 3 ตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ฉุยไปอันละแต้มนะคะ แม่หลิวพารวย วิ่งรูด 5 กับ 1 1 มาค่ะ จับคู่ให้เข้าที่ 19 หรือว่า 91 นอย VIP นั่นเองเนาะ เนี่ย ให้ 12 14 เลขออก 13 นะคะ เราได้ผลงานของห้าสำนักกันแล้ว มาเอาตัวเลขของมื้อนี้กันเลยค่ะ เจ้าแรกสุดใจพารวย ฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 7 เม็ดเดียวเหมือนเดิมนะคะ จับคู่ที่ 74 75 72 94 95 92 นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้สุดใจพารวยวิ่งรูดก็เข้านะคะ จับคู่ก็เข้า 1 ฮานอยเด้งบนล่าง นอยพิเศษ 76 67 นะคะ ล่าง แล้วก็ 06 เลขออก 60 บน นอยพิเศษเนาะ เข้า 1 ฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งรูด 7 เหมือนเดิม จับคู่ที่ 74 75 72 94 95 และ 92 นั่นเองค่ะเนาะ มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา ก็คือเด่นที่ 2 รอง 5 ชุดวินมี 0 1 2 5 4 3 จับคู่ 20 21 24 29 51 53 54 แล้วก็ 59 นั่นเองเนาะ เน้นที่ 20 20 21 24 และ 53 54 ชุดสามตัวบนมีสี่คู่เหมือนเดิมเนาะ 324 543 210 แล้วก็ 592 นะคะ เมื่อวานนี้ชุดวินมาทั้งสามฮานอยนะคะ จับคู่เข้าสองฮานอยก็คือ 13 เลขออก 31 ของนอยปกติกับ VIP นะคะ ของแอดอ้อย วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 5 ชุดวินมี 0 1 2 5 4 3 จับคู่ 20 21 24 29 51 53 54 แล้วก็ 59 เน้นที่ 20 21 24 53 กับ 54 ชุดสามตัวบน 324 543 210 แล้วก็ 592 นะคะ มาแคปหน้าจอค่ะ แม่สุดใจพารวย แล้วก็แอดอ้อยพารวยนะคะ ฮานอย รวมของสองสำนัก ได้กันหรือยังคะ ได้กันแล้วก็ไปต่อนะคะ FC มา เข้ามาต่อของพ่อเกรียงเลย วันนี้ค่ะ พ่อเกรียงวิ่งรูดบนล่างให้มานะคะ ก็คือเด่นที่ 1 2 3 ชุดเน้น 2 ตัว 31 32 34 41 42 51 ชุดรอง 52 53 54 และ 44 นะคะ ของพ่อเกรียงค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดเด่น 3 ตัวเข้าทั้ง 3 ตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ วันนี้พ่อให้มาเด่นที่ 1 2 3 ชุดเน้น 31 32 34 ชุดรอง 41 42 และ 51 เอาไม่ใช่ ขอโทษ FC 3 ชุดเน้นนะคะ 31 32 34 41 42 51 ชุดรอง 52 53 54 และ 44 นะคะ เข้ามาต่อค่ะ ของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 7 กับ 3 ชุด 3 ตัวบน 073 234 870 นะคะ ชุดเน้น 2 ตัว 73 70 34 74 แล้วก็ 87 ชุดรอง 26 30 36 และ 39 เนาะค่ะ ส่วนเมื่อวานของแม่ลิ้ววิ่งรูดเข้า 1 ตัว จับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยก็คือ 19 เลขออก 91 บนของนอย VIP เนาะ 1 ฮานอย เสียดายชุดรองนะ ให้ 12 14 เลขออก 1331 เนาะ ส่วนวันนี้แม่ลิ้วให้วิ่งรูดที่ 7 กับ 3 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 073 234 870 ชุดเน้น 2 ตัว 73 70 34 74 84 ชุดรอง 26 30 36 และ 39 นะคะ นี่ค่ะ ได้หรือยัง แคปหน้าจอแล้วก็ไปต่อที่ ของใครเอ่ย เดี๋ยวค่ะ ติด ของอาจารย์ไสวค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสววันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างให้มา 8 กับ 5 นะคะ จับคู่ 18 28 38 6 8 7 8 50 51 52 56 แล้วก็ 57 ชุดกันมี 34 35 และ 71 นะคะ ของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ มื้อนี้ก็ขอให้ปังๆ คือแบบเมื่อวานนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสววิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ ส่วนตัวจับคู่เข้าสองฮานอย เด้งบนล่างฮานอยปกตินะคะ ก็คือ 68 บนเนาะ แล้วก็ของนอยปกติ แล้วก็ 31 บนของนอยปกติ ล่างนะคะ แล้วก็ 31 ล่างของนอย VIP แม่เพ็ญอาจจะเว้าสับสนนะคะ FC ให้เบิ่งตัวเลขเอา <laughs> ส่วนวันนี้อาจารย์ไสววิ่งรูด 8 กับ 5 เนาะค่ะ จับคู่ 18 28 38 68 78 แล้วก็ 51 50 52 56 57 ชุดกัน 34 35 แล้วก็ 71 นะคะ อันนี้ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ อ่ะ อย่าลืมค่ะ ผู้ใดสนใจนะคะ ธูปเสี่ยงทายของหลวงปู่ศิลานะคะ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกมาแล้วนะคะ ก็ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้ 0653418836 ส่วนรายละเอียดจะตอบในไลน์นะคะ FC เนาะ บ่สะดวกคุยกันทาง YouTube นะคะ ให้ทักไลน์มาแล้วแม่เพ็ญจะตอบทางไลน์นะคะ ถ้าโทรมาแม่เพ็ญไม่ได้รับหรือว่าบ่ได้รับนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนำ เพราะว่า หนึ่ง คาโหลดคลิป สอง คาอัดคลิป สาม เฮ็ดนำ ลงคลิปจั่งซี้ล่ะเนาะ ก็เลยอาจจะบ่ได้รับสาย ให้ทักไลน์มาเด้อนะคะ ค่ะ ทักไลน์บางเทื่อก็ตอบช้าแน่นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ่ว่าจะแค่ธูปเสี่ยงทายนะคะ หรือว่าจะเป็นครีมแก้ฝ้ากระจุดด่างดำ แคลเซียม บำรุงกระดูก และก็ยาบำรุงสายตากันแดดนะคะ ก็สั่งจองมาเบอร์นี้ได้ค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ